ประกันภัยไทยวิวัฒน์เปิดตัว Thaivivat Parking ประกันภัยไทยวิวัฒน์เดินหน้าสร้างสรรค์นวัตกรรมพลิกโฉมวงการประกันภัยรถยนต์ จับมือ3พันธมิตรพัฒนานวัตกรรมใหม่ Thaivivat Parking ระบบจองที่จอดรถล่วงหน้าแบบอัตโนมัติ ผ่านแอปพลิเคชันไทยวิวัฒน์มอเตอร์ บนมือถือรายแรกของไทย นำร่องเฟสแรกทดลองใช้ 6 สาขา ในศูนย์การค้าเซ็นทรัลทั่วกรุงเทพ เริ่ม 15 ตุลาคม 2563 ก่อนขยายครอบคลุมทุกกลุ่มลูกค้า ภายในปี 2563 ผลักดันเบี้ยประกันเติบโตก้าวกระโดด
วันนี้นะครับก็เป็นงานเปิดตัว Thaivivat Parking เป็นหนึ่งก้าวสำคัญของไทยวัฒน์เองร่วมกับพันธมิตรเรานะครับเป็นการ launch ระบบการจองที่จอดรถอัจฉริยะครั้งแรกในประเทศไทย สามารถเปิดล็อกของตัวเองที่จอดรถของตัวเองได้ด้วยแอปพลิเคชันตัวเองเลย ทั้งหมดนี้เราก็มองว่าจะตอบโจทย์ผู้บริโภคในยุคใหม่เนี่ยครับให้หันมาทำประกันที่ตอบโจทย์รายบุคคลมากขึ้น จ่ายค่าเบี้ยตามการใช้งานจริง แล้วก็มี service ที่ตอบโจทย์แต่ละบุคคลนะครับก็หวังว่าอัตราการต่ออายุจะสูงขึ้นนะครับ แล้วก็เป็นการดึงดูดให้คนมาใช้มากขึ้น ส่วนยอดเองเราก็มองว่าทุกๆ ปีเราตั้งเป้าไว้ต้องโตอย่างน้อย 2 เท่านะครับก็โตกว่า 100%ทุกๆ ปี ซึ่งเราก็ทะลุเป้าหมายมาตลอด แล้วก็หวังว่าเราก็จะเรียนรู้และพัฒนาต่อไปเรื่อยๆครับ